ว้าวเลยหนิงปณิตาเอ็นดูนางเอกคนนี้มาก ถึงขั้นแก่ตัวไปจะยกสมบัติให้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ มีชื่อเสียงจากละครเรื่องแม่ค้าในปีพ.ศ. 2544 และผลงานละครพื้นบ้านเรื่องนาง 12 ล่าสุดหนิงได้โพสต์ภาพถ่ายของตัวเองที่กำลังขี่หลังนางเอกลูกรัก อย่างเปรี้ยว ทัศนียาอยู่ พร้อมทั้งรอยยิ้มสดใส โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ฝึกแบก ฝึกดูแล @เปรี้ยว WNP แก่ๆจะยกสมบัติ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งสองคนมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกคู่นี้น่ารักเสมอๆ สมแล้วที่เป็นแม่ลูกกัน แผนลักพาตัวแม่หนิงเป่านั่น Sweet Mother and Daughter Team Relationship that is meant to last forever Same deep 14 birthday too น่ารักมากค่ะ ลูกสาวแม่ทำได้ทุกอย่าง